สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็กลับมาพบกับผมอาจารย์หลักแก้วอมโรสถ ในรายการออมสินความคิด ครับออมสินความคิดวันนี้ก็น้อมนำเรื่องราวของปัญญาหรือสติปัญญาอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้สติปัญญาท่านแรก คราวที่แล้วนั้นอริสโตเติลไปวันนี้โซเครติสนะก็เป็นนักปราชญ์โบราณโบราณท่านหนึ่งซึ่งคนไทยก็รู้จักดีท่านก็เขียนหนังสือไว้เยอะ โซเครติสก็บอกว่าการมีสติปัญญาแสวงหาสัจธรรม และมีจิตใจที่งดงาม ประเสริฐยิ่งกว่าการแสวงหาลาภยศสรรเสริญ เออ อันนี้ก็มาแปลก แต่มีนัยยะสำคัญสำคัญคือ <coughs> เขาบอกว่าการมีสติปัญญาเนี่ยแสวงหาสัจธรรมคำว่าแสวงหาสัจธรรม สัจจะแปลว่าจริงธรรมะก็คือธรรมชาติความจริงของธรรมชาติก็เหมือนพระพุทธเจ้าออกจาก พระราชวังมาบวช ตอนนั้นอายุยี่สิบเก้าแสวงหาสัจธรรมหกปี ก็กลายเป็นอายุสามสิบห้า หลังจากนั้นเมื่อตรัสรู้แล้วก็เอาสัจธรรมหรืออริยสัจสี่ที่ค้นพบอะ เอาไปเผยแพร่ มีลูกศิษย์ลูกหาสาวกเต็มไปหมดอีกสี่สิบห้าปีหรือสี่สิบห้าพรรษา จึงเกิดเป็นคำสอนเกิดเป็นพระไตรปิฎกอยู่จนทุกวันนี้ สองพันหกร้อย กว่าปีแล้วเพราะนั้น โสเคตินี่บอกการมีสติปัญญาแสวงหาสัจธรรม แสวงหาความจริงของชีวิต และมีจิตใจที่งดงามนะโอ้โหภาษาดี ประเสริฐยิ่งกว่าการแสวงหาลาภยศสรรเสริญอีก คือพูดง่ายๆว่า <coughs> สัจธรรมมีจิตใจที่งดงามคือได้ความรู้สัจธรรมแล้วเนี่ย ประเสริฐยิ่งกว่าการแสวงหาลาภยศสรรเสริญ หลายคนมีสติมีปัญญาเอาไปแสวงหาลาภยศสรรเสริญซึ่งโสเคติส เน้นว่าคุณควรมีจิตใจที่ดีงามและไอ้สัจธรรมที่ได้เนี่ยผมเปรียบเทียบว่าพระพุทธเจ้าท่านได้มาท่านไม่ได้ไปแปลงเป็นรูปีสักกะรูปีเดียว แต่แปลงสัจธรรมเนี่ย ให้ขยายผลออกไป ไปยังพระโมคคัลลาพระสารีบุตรปัญจวัคคีย์ หรือพระมหากัสสปะเนี่ยเต็มไปหมดเลยสาวก เอตทัคคะของท่านเนี่ยอย่างน้อยก็แปดสิบคนแปดสิบรูป หรือเป็นหมื่นๆนะฮะพระอรหันต์นี่มีเยอะแต่เอตทัคคะเนี่ยก็มีแปดสิบ เพราะนั้น เมื่อเรามีความรู้มี อะไรต่างๆดีๆเนี่ยควรจะเผยแผ่ออกไป โดยไม่เห็นแก่ลาภยศสรรเสริญทั้งสิ้นถ้าตัดเรื่องนี้ไปได้ท่านจะประเสริฐมากๆแต่ หลายคนตายน้ำตื้น ตอนแรกก็มีความรู้ดี ก็ไป make money make ไป make มากลายเป็นหลอกลวงกลายเป็น เอาเงินเอาทองเอาความเชื่อถือศรัทธาของเขามาใช้ประโยชน์ส่วนตัวเสียผู้เสียคน เพราะอะไรเพราะเราไม่ตรงไปตรงมาอย่างที่โสเครติสบอกว่ามีสติปัญญาแสวงจะทำแล้ว มีจิตใจที่งดงามด้วยนะถึงจะประเสริฐกว่าการแสวงหาลาภยศสรรเสริญลาภยศสรรเสริญสุขเนี่ยใครก็อยากได้ นะฮะแต่ได้มันพวกนี้ของปลอม มันเหมือนกับมันไม่ใช่ของจริง ลาภมาเดี๋ยวก็เสื่อมลาภ ที่เจ้าคุณนอบอกได้ลาภก็เสื่อมลาภได้ยศก็เสื่อมยศได้สรรเสริญก็นินทาก็มีนินทาคู่กัน ก็พระพุทธเจ้าเนี่ยโอ้โห ขนาดท่านปรินิพพานไปตั้ง สองพันหกร้อย คนยังมาต่อว่าเลยว่าเออเนี่ยพระพุทธรูปเนี่ยเบี้ยวนะหูยานอย่างเงี้ยเนี่ยเห็นไหมยังไปต่อว่า พระรูปพระพุทธรูปด้วย หรือสมัยนั้นก็ถูกต่อว่าว่าเนี่ย เออ อะไร แต่งงานแล้วพอมีลูกแล้วหนีไม่รับผิดชอบในสมัยโบราณเนี่ยสุปพุทธะพ่อตาก็ไปว่าพระพุทธเจ้าเทวทัตก็ว่าเห็นไหมเนี่ยเทวดารู้ว่าพระพุทธเจ้าก็ยังมีมารมีคนตำหนิติเตียนท่านก็เฉย แล้วเสียงต่างๆอ่ะก็หายไปเองแล้วก็ได้รับเวรรับกรรมไปเขาเรียกทุกข์กินเปล่า อย่าไปต่อว่าพระเกจิพระอริยะเด็ดขาด นะเพราะท่านศีลก็สูงแล้วแล้วศีลก็บริสุทธิ์อีกต่างหาก เวรกรรมจะตามมา <laughs> ตามมาเร็วหรือช้าเท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นโสเครติสจึงบอกมีสติปัญญาแสวงหาสัจธรรม และมีจิตใจที่งดงาม ประเสริฐยิ่งกว่าไปหาเงินหาทองอ่ะพูดง่ายๆลาภยศก็อยากได้กันจังเลยนะซึ่งจริงๆมนุษย์เนี่ยอย่างเราๆท่านๆเนี่ยอย่างผมก็รับราชการก็เสียแล้วก็จบนะจบแล้วแต่ไม่ได้จบราชการจบทำงานให้ในหลวงทำงานให้แผ่นดิน ยังไปบรรยายให้ความรู้พระสงฆ์องค์เจ้านิสิตนักศึกษาหรือแม้กระทั่งเนี่ยมาทำ YouTube แบ่งปันให้ท่านดูเนี่ยก็ เป็นพันๆตอนไปแล้วเนี่ยก็แบ่งปันเนี่ยผมว่าไม่สนใจใครจะได้ยอดวิวเท่าไหร่ผมไม่ได้คิดเรื่องนั้นคิดเรื่องว่าอะไรที่อยู่ในหัวเรา ในสมองเราที่สั่งสมมาหลายสิบปีเนี่ยเราจะแบ่งปันให้กับสังคมได้มากน้อยแค่ไหนเพราะสังคมทุกวันเนี่ย ไม่ว่ารวยว่าจนเนี่ยมีแต่ทุกข์กันทั้งนั้นแหละไปดูรวยก็ทุกข์ ว่าโอ้ยหุ้นกูจะตกหุ้นกูจะนั่นแล้วเงินเนี่ยมาเดินไปไหนเนี่ยบางคนเหมือนก็ เพชรแพรวพราวเงินทองแพรวพราวก็ต้องระวังเนื้อระวังตัวด้วยนะคนยากคนจนก็อ้าว จนจนไม่มีจะกินมื้อนู้นมื้อนี้เนี่ยโลกมันเป็นอย่างนี้แหละนะโลกธรรมมันก็เป็นอย่างนี้เพราะนั้นนี่โสเครติสบอกว่า ให้แสวงหาสัจธรรม คือความจริงของชีวิตเป็นยังไงแล้วก็มีจิตใจให้งดงาม อีกวรรคหนึ่งเขาบอกว่าการใช้เหตุผลกับผู้มีสติปัญญานั้นง่าย แต่การคนโง่ยากที่จะใช้เหตุผลด้วยโอ้โหวันนี้สะใจไม่รู้คำพูดของใคร ใช้เหตุผลกับคนมีปัญญาเอ้าคนมีปัญญาคุณไปคุยกับคนระดับสูงๆด้วยกันเนี่ยเขาก็เข้าใจง่าย แต่ถ้าคุณเปลี่ยนระดับไปนิดเดียวต่ำลงมาหน่อยเริ่มคุยไม่รู้เรื่องนี่ต่ำมากๆเลยติดดินเนี่ยไอ้พวกนี้มึงเอ้ยจะตี จะแทงจะ ก้าวร้าวอย่างเดียวเลยไม่มีเหตุไม่มีผลอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นคนเราระดับต่างกันเนี่ยมันถึงคุยกันไม่รู้เรื่องทุกวันเนี่ยไปดูเลยคุยกันไม่รู้เรื่อง แล้วก็ทะเลาะกันไม่ไม่ยกเว้นในสภานอกสภา ในไหนก็ไหนในสถาบันต่างๆก็ทะเลาะเบาะแวงเพราะว่าปัญญาสูงกับปัญญาเตี้ยเนี่ยมันไม่เท่ากันใช่ไหมใช้เหตุผลกับผู้มีสติปัญญานั้นง่าย คือคนมีปัญญาเวลาเราพูดด้วยเหตุผลเขาเข้าใจไง ครับเข้าใจแล้วขอบคุณมากเห็นไหมนี่คือคนมีปัญญาแต่คนไม่มีปัญญาคนโง่เขาบอกยากที่จะใช้เหตุผลเพราะคนโง่มันไม่ฟังเหตุผลเนี่ย มันมีเหตุผลมันก็ไม่โง่ไงมันก็ต้องฉลาดไงแต่พอมันไม่มีเหตุผลท่านไปดูฮะ ในสามก๊กก็ดีในนิทานเยอะแยะไปหมดคนที่ไม่มีเหตุผลไปไปคุยกับมันเออมันก็เอามีดจ้วงแทงเอาปืนไล่ยิงเราไปเพราะมันไม่มีเหตุผลไง เออกูจะทำอย่างเงี้ยจะทำไมมึงไม่ใช่พ่อกูแม่กูกูจะยิงมึงกูจะแทงมึงพวกนี้ไม่มีเหตุผลอย่าไปทะเลาะ ก็ไม่มีประโยชน์เลย ไม่มีประโยชน์เนี่ยเป็นคำที่ศักดิ์สิทธิ์มากใช้เหตุผลกับผู้มีสติปัญญาง่าย คือคนมีปัญญาเขาบอกพูดวรรคเดียวประโยคเดียวขอบคุณครับก็เข้าใจแต่คนไม่มีปัญญาคนโง่เนี่ยไปดูว่าบางคนโง่ๆที่ออกสื่ออะไรกันทุกวันเนี่ยพูดมันก็ไม่เข้าใจเอ้ยกูจะตีจะแทงจะอะไรต่างอย่างอย่างเดียวเลยพวกนี้ผมก็ไม่อยากคุยด้วยในชีวิตนี่ก็เจอ ผ่านมาหกสิบกว่าใกล้จะเจ็ดสิบแล้วรู้ว่าอะไรเป็นอะไรเลยไม่อยากทะเลาะไม่อยากมีเรื่องใครเขาขัดคอก็ช่างเขาเราไม่ไปขัดใจเขาก็แล้วกันพอขึ้นลงขึ้นศาลมันไม่มีใครได้หรอกเสียค่าทนายเสียเวลาเสียโอ้ยนะฮะยอมแพ้ดีกว่าเราแพ้ในธรรมชาติของเราเราไม่ได้เสียหายอะไรนี่นะยอมดีกว่าถอยหลังกันคนละก้าวฟ้าใสทะเลเจิดจ้ากันในภาษาจีนเพราะนั้นเนี่ยไปศึกษาดูให้ดีเนี่ยท่านไปเถียงกับคนโง่ๆท่านก็จะตายฟรี และคนโง่บางทีมันไม่ไม่ ไม่ได้ใช้เหตุผลนี่ ใช้อาวุธดิเราก็ลำบากดิเราไป จะไปโทษใครไม่ได้โทษเราเอง อ่าดันไป อ่าพูดต่อล้อต่อเถียงอะไรเนี่ย มันก็มีเรื่องอะไรนะ ไอ้พญาราชสีห์กับไอ้ไอ้ตัว แพะตัวแกะตัวเล็กๆที่เถียงกันไอ้ราชสีห์ก็ยอมแพ้ไอ้ลูกราชสีห์บอกพ่อเนี่ยเป็นเจ้าป่าทำไมไปยอมแพ้บอกโถเอ้ยลูกไอ้แพะเนี่ยพ่อจะกินมันเมื่อไหร่ก็ได้แล้วเราไปเถียงกับมันทำไมเอา ย่อตัวลงไปเล่นกับแพะทำไม ถึงไปกินมันก็ไม่มีประโยชน์นะฮะอย่าไปเถียงมันชนะก็ไม่มีประโยชน์ ก็ก็เหมือนกับด็อกเตอร์กับไอเด็กคนหนึ่งจบป สี่ เถียงกันไปเถียงกันมาถึงด็อกเตอร์ชนะมันก็ไม่เป็น super doctor หรอกไม่มีประโยชน์เพราะนั้นนี่ก็คือเรื่องราวของสติปัญญา อีกสักวักหนึ่ง ดีฮัมฟรีย์ฝรั่งนั่นแหละเขาบอกว่า สติปัญญาที่แท้จริงก็คือการรู้ในสิ่งที่ควรรู้ที่สุด และปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติที่สุดเห็นไหมเราจะเห็นไหมว่า ตะวันตกตะวันออกหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย เขาก็มองมุมปัญญาเนี่ยคล้ายกัน คล้ายกันแต่การ พูดออกมาเป็นคำพูดเนี่ยใช้คำอาจจะไม่เหมือนกันแต่ถ้าเรามองให้ดีในวรรณกรรมในสามก๊กในฮีโตประเทศอะไรต่างๆเนี่ยมีเหมือนกันหมดคล้ายๆกัน คล้ายๆกันเพราะว่าปัญญาก็คือปัญญาไงปัญญาก็คือปัญญาแต่เหมือนกับอะไรสเต็กก็คือสเต็กจะเป็นหมูไก่ ปลามันก็คือสเต็กเนี่ยเหมือนปัญญามันก็คือปัญญาใครจะคนจีนจะพูดเลยแต่เขาจะสมมุติอะไรเนี่ย คล้ายๆกันแต่ไม่ใช่อันเดียวกันเป๊ะอย่างเนี้ยดีฮัมฟี่เนี่ย สติปัญญาที่แท้จริง คือการรู้ในสิ่งที่ควรรู้ที่สุดเห็นไหมรู้ในสิ่งที่ควรรู้เห็นหรือยังบางทีมันไม่อยากไม่ควรจะรู้ไปรู้เรื่องของเขาทำไม เนี่ยเขาตีกันที่บ้านนั้นทะเลาะเรื่องผัวเรื่องแม่เมีย อะไรนะเอาหูไปฟังแล้วก็มาเล่าโอ้ยเนี่ยผัวเนี่ยมันกลับดึกทุกวันมันมีกิ๊กกักอ่าพอไอ้ผัวออกอีเมียก็เอาผัวใหม่มาเนี่ย <laughs> ก็ไปเขาเรียกว่าสทลแส่ทุกไปยุ่งเนี่ยเขาไม่ควรจะรู้ในสิ่งที่ไม่ควรจะรู้อย่าไป สนใจอะไรกับเขาและปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติควรรู้ในสิ่งที่ควรรู้และก็ปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติ เช่น เรามีลูกนะเราก็รู้ว่าลูกเราเป็นยังไงนิสัยไงไปโรงเรียนก็ถามครูบาอาจารย์แล้วก็แก้เกมให้อ้าวอ้าวลูกเป็นอย่างนี้อย่างนี้ และปฏิบัติในสิ่งที่เรามีหน้าที่อะไร นะเช้าเรามีหน้าที่ไปทำงานเราแต่งกายยังไงเราทำงานยังไงแล้วก็ต้องปฏิบัตินะแล้วในฐานะที่เราเป็นพ่อเป็นผัวเป็นเมีย เป็นปู่เป็นย่าเป็นตาเป็นยาย ปฏิบัติอย่างไร เราเป็นประชาชนต้องเสียภาษียังไงควรปฏิบัติขับรถต้องปฏิบัติตามกฎอะไรนี่ปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัติมันจะไป มากกว่านี้ แค่คุณทำตามกฎหมาย กฎหมายไม่มีดีมีชั่วหรอกกฎหมายเนี่ยเขาวางไว้เหมือนกับ เราขับรถเนี่ย กฎหมายก็อยู่บนท้องถนนนั่นแหละ ว่าไปเลนซ้ายก็ต้องไปเลนซ้ายไปเลนเอ่อเลี้ยวก็ต้องเลี้ยว ไฟแดงก็ต้องหยุดถ้าไฟแดงแล้วคุณไม่หยุดคุณก็ ไม่ปฏิบัติในสิ่งที่ควรปฏิบัตินั่นคุณก็ตายไม่ตายก็ติดคุกติดอะไรต่างๆเหล่านี้โดนรถชนโดนตำรวจเขาปรับไปเห็นไหมครับ เนี่ยรู้ในสิ่งที่ควรรู้บางคนรู้สทรไปทุกเรื่องนะ แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยควรปฏิบัติกฎหมายเขาว่าไว้งี้เราก็ไปอย่างนี้ให้จอด ไอ้ที่ไม่จอดก็อย่าไปจอดให้ที่จอดก็คือจอดจอดรถจักรยานยนต์ก็จักรยานยนต์ไอ้รถเก๋งก็อย่าไปจอดเขา เนี่ยกฎหมายง่ายๆแค่นี้ถ้าเราเข้าใจตรงนี้มันก็จะเข้าใจกฎหมายสูงสุดของบ้านของเมืองก็จะเข้าใจเพราะกฎหมายเขาก็จะออกถ้ามันไม่มีกฎหมายสิ ก็เหมือนวัวควายไม่มีคอกอ่ะมันก็เตลิดเปิดเปิงแต่มนุษย์เนี่ยมีปัญญาเขาก็เลยจัดให้คุณอยู่ในกรอบ ถ้ามันไม่มีกฎหมายโอ้กูจะปล้นบ้านโน้นกูจะข่มขืนลูกสาวใครก็ได้สิไม่ใช่นั่นแหละกฎหมายเขาจึงมีบังคับใช้ คนที่นอกลู่นอกทางอย่างสมมติผมอะตั้งเกิดมาพวกเขาไม่เคยขึ้นโรงขึ้นศาลขึ้นอะไรได้เพราะว่าเราเคารพกฎหมายจะบอกไม่รู้ไม่ใช่ เอาสัญชาตญาณมนุษย์ธรรมดาอยู่ๆไปเนี่ยไปตบกะโหลกคนอื่นเขาพัวเออทำไมกูจะตบมึงอ่ะ <laughs> อันเนี้ยผิดแล้วเห็นไหมหรือว่าเอาปืนไปจ่อหัวเขาแล้วไล่ยิงเขามันก็ผิดอยู่ดี อันนี้ใช้สามัญสำนึกธรรมดาธรรมดาไม่ต้องสูงส่งผมก็ไม่เคยเรียนกฎหมงกฎหมายยกเว้นตอนเป็นนักเรียนร้อยก็เรียนนิดเรียนหน่อยก็ไม่ได้รู้อะไรมาก แต่เอาสามัญสำนึกว่าอะไรควรอะไรไม่ควรมากกว่า สังคมมันก็จะอยู่กันอย่างสงบร่มเย็นเป็นสุขเราไม่มีกฎหมายสิ บ้านเมืองก็ยิงกันเหมือนกับเท็กซัสสมัยโบราณเลยใช่ไหมฮะ นั่นก็คือเรื่องราวของสติปัญญาที่นำมาฝากกัน ก็พอสมควรกับเวลาสำหรับวันนี้ก็คงจะจบแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
เพราะแผ่นดินนี้มีคุณหนุนนำไรนาข้าวปลาเลี้ยงถิ่น ยายตายาปู่ ไม่รู้พระคุณแผ่นดิน หากทางไม่ทำลายถิ่น หากินไม่ทำ